สวัสดีครับ โอเคนะครับนะในคลิปนี้นะครับนะ เอามานะครับ กันลืมน้องตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับนะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะกีตาร์คลาสสิกเริ่มต้นนะครับนะต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับนะขายที่สุดหนึ่งตัวเลยนะครับนะต้องบอกว่าเป็น รุ่นเขาเรียกว่าจะเริ่มเล่นกีตาร์คลาสสิกนึกอะไรไม่ออกนะครับ Martinez Étude C ครับตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย เองนะครับนะเสียงนะครับนะไม่ต้องพูดถึงนะเนาะผมว่ามันมีรีวิวเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับนะตัวนี้นะครับนะก็เป็นกีตาร์นะครับ ใครอยากจะเรียกว่าในเมืองไทยเนี่ยใครที่เขาเรียกว่าอยากจะเริ่มเล่นกีตาร์คลาสสิกนึกอะไรไม่ออกขอเป็นกีตาร์ตัวแรกเนี่ยกีตาร์ตัวนี้รุ่นนี้ Étude C เป็นรุ่นที่แบบได้รับความนิยมมากๆในเมืองไทยนะครับมันต้องบอกว่าเอามาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะครับนะมีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไม้หน้าซีด้าหลังมะฮอกกานีนะครับนะแล้วก็เคลือบ high gloss ทั้งตัวนะครับแล้วคุณภาพต้องบอกว่าคุณภาพดีมากนะครับนะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะที่ต้องบอกว่าที่ว่าพลุแตกอะไม่ใช่แจ้งเกิดนะเป็นพลุแตกนะครับนะต้องบอกว่าอ่าทั้งเสียงทั้ง action นะครับนะทั้งงานอะไรพวกนี้นะครับนะต้องบอกว่าในช่วง rate ราคาเท่านี้เนี่ยต้องบอกว่ากินทุกตัวนะครับนะแล้วก็อ่า แล้วก็เป็นอีกรุ่นเนี่ยที่มันไม่ต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับนะก็เหมือนหากีตาร์ปุ๊บนะครับนะหลายๆคุณครูสอนกีตาร์หลายๆหลายๆโรงเรียนเนี่ยนะครับนะถ้ามีความกรุณาเฮ้ยบอกนักเรียนนะอ่ะตัวแรกเหรอซื้อรุ่นนี้ Étude C ดีของไปที่ร้านอาจารย์โน้ตดีเออผมต้องขอบคุณอาจารย์นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับเป็นรุ่นที่แบบ ต้องสต็อกเยอะมากนะครับนะเพราะว่าต้องขายเรื่อยๆนะยิ่งช่วงเปิดเทอมเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะไปได้ดีมากๆเลยนะครับนะอ่ะสำหรับนะครับคนที่หากีตาร์ตัวเริ่มต้นนะเริ่มต้นทั้งหนึ่งตัวกีตาร์คลาสสิกเริ่มต้นนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่า หนึ่งในที่สุดนะครับนะของความคุ้มค่าราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนะผมแถมกระเป๋าให้ด้วยนะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่านะครับนะ เล่นกีตาร์คลาสสิกเนี่ยตัวนี้นะครับนะ ต้อง คนสายคลาสสิกเนี่ยนะครับนะ ต้องเข้าใจนะครับ ถึงว่าเขาเรียกว่าต้องเข้าใจไงว่า คือผมเป็นคนคลาสสิก ผมเข้าใจกีตาร์คลาสสิกเป็นอย่างดีนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเริ่มต้นเนี่ย ห้าพันเก้าร้อย ผมบอกเลยว่าจบแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับนะอ่ะโอเค ฝากไว้ครับนะ ตัวนี้ Martinez Étude C นะ รุ่นต้องบอกว่ารุ่นนี้ รุ่นสามัญประจำบ้านสำหรับนักเรียนกีตาร์คลาสสิกของเมืองไทยเลยนะครับนะอ่ะ ห้าพันเก้าร้อย นะครับนะก็ ลองมาลองที่ร้านก็ได้นะครับนะ แล้วก็สั่งออนไลน์ก็ได้นะครับนะหรือไปดูร้าน dealer ก็ได้นะครับนะตัวนี้มีขายเยอะนะครับนะอ่ะโอเค ในคลิปนี้ไปก่อนนะครับนะ Martinez Étude C ครับ ไปครับ บ๊ายบาย